เข้ามาอยู่ในชาร์ต 90 ของเราแล้วเรียบร้อยนั่นก็คือน้ำตาตกในใช่ไหมคะ
แตกไงแตกครับ
แตกแตก อันนี้เข้าไปจริงหรือเปล่า
อ้าว จริงสิคะ <laughs> เดี๋ยวทำไมอ่ะพี่ออยเค
อ๋อ ไม่ผมว่าตกใจไง
ยได้ยินแต่น้ำตาตกในไม่เคยได้ยินน้ำตาแตกในมันเป็นยังไงอะ
พี่ออย
นี่แหละฮะอันนี้มันคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะให้ทุกๆคนตั้งคำถามขึ้นมา
คะ
เพราะว่า
อื ม
ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะพูดว่าเคยได้ยินแต่น้ำตาตกในช้ำในอะไรประมาณนี้แต่วันนี้เราแต่งเพลงน้ำตาแตกในซึ่งมีในเนื้อเพลงด้วย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเนื้อหามันก็จะเป็นแบบผู้ชายที่เสียใจมากๆร้องไห้จนไม่มีน้ำตาออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออารมณ์มันเป็นประมาณนั้นเลยนะคะแล้วร้องกันสองคนทั้งซันทั้งฟอร์มสนิทกันแล้วทั้งคู่เนี่ยปรับคีย์ร้องนี่กว่าจะลงตัวยากไหมคะกับเพลงนี้
คีย์นี่ต้องบอกว่าเป็นคีย์ที่มาตรฐานที่โปรดิวเซอร์ของยุ้งข้าวทำเลยครับก็เป็นคีย์เดียวกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อนะคะก็คือเราต้อง
ใช่ครับ
ร้องฝึกซ้อมกันให้ดีนะคะ อานะคะในเพลงเนี้ยคือพี่ออยชอบทำนองของเพลงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใน
ใช่ครับ
MV ภาพสวยมากนะคะ เป็นเรื่องราวของผู้ชายสองคนที่อกหักถูกไหม
ครับ ใช่ครับพี่
เออแล้ว1ปีผ่านไปทำไมถึงกลับไปอกหักที่นั่นอีกครั้งคะใน MV
คือเหมือนว่าภาพมันย้อนครับวันนั้นเราเคยมีเขามาด้วยแต่วันเนี้ยเราไปกันอีกรอบอ่ะมันไม่มีเขาแล้วอ่ะแล้วเราก็ไปนั่งที่เดิมๆที่เคยนั่งกินข้าวด้วยกันหรือว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นั่งทำอะไรด้วยกันแต่พอหันไปไม่มีเขาอยู่
ค่ะ อื
มันเลยทำให้ว่าทำไมไม่ตกในมันแตกในมันอาจจะเป็นคำที่ว่าให้คนสงสัย
ม ค่ะ
แล้วเลยถามจริงๆแล้วมันแตกในจนแบบ
ความหมายเดียวกัน
มันพูดไม่ออก ความหมายเดียวกันแต่เป็นคำวัยรุ่นขึ้นนะ
อืม อ๋อมันพูดไม่ออกมันบอกไม่ถูกเลยทีเดียวไปถ่าย
ใช่ครับ
MV กันที่ไหนคะน้องๆทั้งสองคนภาพสวยมากจริง
ก็ถ่ายแถวปทุมเนี่ยแหละครับแต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะ
ๆค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทด้วยซึ่งเขาก็ทำแบบ feel แบบว่าเหมือนว่าให้คนมาถ่าย MV หรือว่าถ่ายทำรายการอะไรต่างๆอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็จะมีมุมธรรมชาติหรือว่าเป็นมุมแบบกระต๊อบหรือว่าเป็นมุม feel เหมือนบ้านนอกอะไรด้วยครับคือ
อืมค่ะ
มีหลายมุมให้เลือกเลย
อานะคะแล้วใน MV ภาพสวยดูแล้วซึ้งเอ๊ะแล้วทำไมตอนจบคือไปนอนตักกันนี่มันคือเกิดอะไรขึ้นคะ <chuckles>
อ๋อก็เหมือนว่ามองตากันให้เราเป็นเพื่อนกันสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครจริงๆ
เออ เออ
ก็เลยแบบ
กัน
นะคะเชื่อว่าแฟนๆฟังเพลงนี้จากน้องซันแล้วก็น้องฟอร์มก็น่าจะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะพอเพลงเข้ามาติดชาร์ตของ90ลูกทุ่งรักไทยอยากจะขอบคุณใครบ้างคะน้องซัน
สำหรับเพลงนี้ขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับขอบคุณที่ให้ฟังกับพี่ปอมได้มาทำเพลงในแนวใหม่ก็เชื่อว่าเพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงเดียวที่เราจะทำครับ เราต้องทำเป็น RFF มีเพลงเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็ฟันพี่ฟอร์มก็จะมีเพลงมาให้แน่นอนครับพร้อมกับเพลงเดี่ยวด้วย
อืม ค่ะ อา
แต่ขอบคุณทางยุ้งข้าวคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่เล็งเห็นโอกาสของเรากับเพลงน้ำตาแตกในครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะน้องฟอร์มล่ะจ้ะ
และขอบคุณแฟนคลับด้วย
แฟนคลับนะน่ารักมากแล้วน้องฟอร์มล่ะจ๊ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆของ 90 ลูกทุ่งรักไทยทุกคนด้วยครับแล้วก็แฟนๆ RSF แฟนๆของ ซันฟอร์ม ด้วยแล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดสำคัญเลยคือเปิดโอกาสให้พวกเราทำผลงานเพลงแนวใหม่ให้กับทุกคนได้ติดตามกันแล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขกับแนวเพลงที่เราทำออกมาด้วยครับขอบคุณมากครับ
อืมค่ะนะคะเชื่อว่าในวันข้างหน้าวันต่อๆไปเราจะได้ฟังเพลงดีๆนะคะคุณภาพแบบนี้ทั้งเศร้าซึ้งสนุกสนานนะคะกับ RSF เป็นสีสันในวงการสุดยอดมากๆแน่นอนเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้อุ่นเครื่องกันก่อนลองร้องสดให้พี่ออยฟังสักท่อนคนละท่อนสิจ๊ะกับน้ำตาแตกในก่อนที่จะไปฟังสดๆบนเวทีลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
น้ำตาพี่แตกนองเฝ้ามองดูน้องนั้นจากไป พี่ต้อง ยอมเธอใช่ไหม หัวใจมันแตกวายวาย
แม่สาวแก้มเรือแม่เนื้อตัวอุ่นพี่เคยนอนนุ่นตักเจ้าจนสางทั้งที่ก็บอกว่ารักไม่จางแต่ว่าน้องนางมาเปลี่ยนแปร รอยจูบเบาๆที่ตรงหน้าผากซึ่งเธอได้ฝากดังแผล จะเจ็บระกำช้ำไปจนแก่ ไม่ลืมเลยแม่ ขวัญใจ
โอ้ยเพราะมากเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังสดๆที่ลูกทุ่งสแควร์วันนี้แล้วค่ะน้องฟอร์มเชิญชวนแฟนๆที่ฟังอยู่ในตอนนี้ไปเจอกัน